เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม City Skyline part นี้เนี่ยเป็น part ที่ 4 นะครับผม จาก part ที่แล้ว part ที่ 3 นะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นเวลานานเลย เพราะว่าผมลืม save นะฮะ <laughs> ความก้าวหน้าทั้งหมดอยู่ใน part ที่แล้วลืม save ก็เลยไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าวันนี้นะฮะเป็นวันดีแล้วที่เราจะได้กลับมาเล่นเกมนี้กันอีกรอบนึงนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะมี pattern คล้ายๆเดิมนะฮะ คือเราก็ดูว่าประชาชนเนี่ยต้องการที่ที่อยู่อาศัยพื้นที่ธุรกิจหรือว่าเขตอุตสาหกรรมนะฮะ แล้วก็ สร้างให้ประชาชนให้ชาวเมืองของเราเนี่ยไปนะฮะ ให้เขาไปมีความสุขกับโซนนั้นของเขานะฮะ แต่ว่าเนื้อหาของ part นี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่อง สิ่งก่อสร้างอื่นๆที่ช่วยให้เมืองเราเนี่ย มีความก้าวหน้าด้านอื่นนะฮะ อย่าง part นี้นะผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินกันดีกว่านะครับผม หรือว่าเมโทรนั่นเอง โอเค การสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินที่เมืองของเรานะฮะ ก็เมืองของเราเนี่ยจะต้องมี ขนาดเป็น big town ก่อนนะฮะ ถึงจะสามารถสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินได้ ถ้าใครเล่นแบบว่าไม่ได้ ทำสูตรหรืออะไรนะฮะ ก็ต้องเป็น big town ก่อน แต่ถ้าคนที่เล่นมีสูตรอะไรอย่างนี้อาจจะสร้างได้ตั้งแต่เริ่มแรกที่ เริ่มเกมเลยแล้วกันเนาะ นะครับ การสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ ก็จะคล้ายๆการสร้าง เส้นทางรถเมล์นะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมีเงินสำรองไว้ ส่วนมีเงินสำรองไว้ก้อนหนึ่งนะ เพราะว่าการที่จะก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินได้เนี่ยก็ต้องใช้เงิน ค่อนข้างจะมากเลยนะผม ตอนนี้ผมก็จะวางสถานีรถไฟไว้นะฮะ แล้วก็วางกระจายกระจายฮะ ไปตาม จุดต่างๆในเมือง ซึ่งทางที่ดีนะฮะ ก็ควร วางไว้ ในระยะห่างที่เหมาะสมนะฮะ ไม่ให้สถานีมันมากเกินไป เพราะว่ามันจะเปลืองงบของเรานั่นเอง โอเค นี่นะฮะ เอาตรงนี้อีกที่หนึ่งดีกว่า จากนั้นฮะก็ทำการลากอุโมงค์นะฮะ ให้มันสั้นที่สุด เพราะว่า ยิ่งลากยาวก็จะยิ่งเสียงบประมาณในการก่อสร้างเยอะนั่นเอง โอเค ตรงนี้ไอ้อันนี้ว่ะ ไป ก็ลากไปนะฮะ ให้ครบ ทุกสถานีที่เราสร้างไว้ มา แบบนี้นะฮะเราก็จะได้ อ๋อแป๊บนึง ก็จะได้วงหนึ่งนะฮะแบบนี้เป็นวงกลมหรือเปล่า เป็นวงอ่ะเป็นลูปของการเดินรถนั่นเองนะฮะ จากนั้นก็ create new line นะฮะที่สถานีใดก็ได้แล้วก็ ลากวนไปทุกสถานีนะฮะโอเคแบบนี้ ทุกเส้นทางที่รถวิ่งผ่านประชาชนก็จะมีรูปยิ้มขึ้นนะฮะเพราะว่าเขาดีใจนะที่จะมีรถไฟฟ้าใช้แล้วในเมืองของเรานั่นเองนะฮะ โอเค เมื่อครบวงนะฮะรถไฟฟ้าก็จะทำการเริ่มเดินให้ใช้บริการนั่นเองนะฮะ แต่ตอนนี้เรามีแค่ขาไปขาเดียวนะฮะดูลูกศรนะฮะ แล้วก็อย่าลืมสร้างขากลับให้ รถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวประชาชนจะงงว่าเอ๊ะทำไมสร้างแต่ขาไปนะแล้วคุณจะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ยโอเค ก็ลากไปให้มันครบนะฮะ เรียบร้อยครับก็จะได้ ขาไปและขากลับของ สถานีรถไฟเส้นนี้นะครับผม ถ้ารถไฟฟ้าเราวิ่งทำการให้ใช้บริการแล้วเนี่ย ก็จะมีนี่ฮะรูป อุ๊ยกดผิดครับโทษ รูปรถไฟฟ้าวิ่งให้ดูนะฮะวิ่งใช้บริการวิ่งเปิดบริการก็จะวิ่งไปแบบนี้ คือว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้าเราเปิดให้บริการแล้วนะผม ซึ่งข้อกำหนดของการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินของเกมนี้เนี่ยก็คือ เราจะต้องสร้างเป็นลูปนะฮะหรือเป็นวงนั่นเองถ้าเราสร้างสถานีแยกมาเป็นติ่งสถานีนึงเนี่ยอย่างเช่น ที่บ้านเราเนี่ยก็คือ จากสยามไป นี่ สถานีสนามกีฬาแห่งชาติใช่ไหมครับที่มันจะติ่งมาสถานีหนึ่งแบบนั้นเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะฮะในเกมนี้ โอเค ผมจะลองสร้างให้ดูดีกว่าว่า ถ้าเราสร้างไม่ครบวงเนี่ย รถไฟมันก็จะไม่วิ่งนะฮะ โอเค นะฮะเราสร้างไว้ฝั่งนู้นที่หนึ่ง โอเค แบบนี้นะฮะ เผื่อว่าบางคนเนี่ยมีไอเดียก็คือ ให้มันวิ่งมาสถานีนี้แล้วก็ให้แยกได้ว่าจะไปฝั่งนู้นหรือจะกลับมาวิ่งลูปนี้นะฮะ ซึ่งมันทำไม่ได้นะผมก็คือเราจะต้องสร้างเป็นวงเท่านั้น ลอง create new line ดูนะฮะ ให้มันไปฝั่งนู้นเนี่ย เหมือนว่าให้มาต่อสถานีนี้เอา แล้วก็ลองปล่อยให้มันวิ่งไปนะฮะ เนี่ยรถไฟก็จะไม่วิ่งมาฝั่งนี้เลยนะฮะ เพราะว่ามันทำไม่ได้นะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากจะทำให้มันมีแยกแบบนี้นะฮะก็จะต้อง สร้างสถานีมาฝั่งนี้เพิ่มนะฮะเพื่อให้มันวิ่งเป็นลูปนั่นเอง โอเคจะแก้ให้มันรถไฟวิ่งได้นะฮะ ก็คือมาสร้างแถวนี้เพิ่ม นี่นะฮะ รางมาแบบนี้ โหตอนนี้ไฟฟ้าไม่พอใช้แล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะขอเพิ่มปริมาณไฟฟ้าก่อน ถ้าเรานี่ครับผมสร้างเป็นวงอีกวงหนึ่งออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ ทำการ เชื่อมครับ เชื่อมสถานี แบบนี้นะฮะ นี่ครับผมก็จะได้เป็น เส้นทางเดินรถ2เส้นที่มันจะมาทับกันแถวๆนี้หน่อยเนี่ยนะฮะก็เหมือนว่าให้ประชาชนเนี่ยมาสลับเปลี่ยนเส้นทางได้ที่2สถานีนี้นะครับผม ก็อย่างที่บอกไปฮะก็คือสร้างเป็นกิ่งออกมาอย่างเงี้ยมันไม่เดินรถให้เรานะฮะ เรียบร้อยครับผมนี่ก็จะเป็น รถไฟ2เส้นที่เดิน ทับกันนิดหน่อยนะฮะตรงเส้นนี้นะฮะ โอเคครับผม แล้วก็จะดูได้นะฮะเราคลิกที่ตรงนี้นะฮะที่รูปรถเมล์เนี่ยการขนส่งมวลชนนะฮะก็จะดูว่า สัปดาห์นึงเนี่ยประชาชนมาใช้ บริการรถไฟฟ้ามากขนาดไหนนะผมตอนนี้เมืองผมเนี่ยก็มีคนมาใช้รถเมล์410 คนต่อสัปดาห์นะฮะส่วนรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย160 คนต่อสัปดาห์ ก็คือจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่สามารถ ลดรถติดได้นั่นเองนะฮะ ถ้าระวางการขนส่งมวลชนในเมืองดีๆเนี่ยรถก็จะไม่ติดเลย ซึ่งถ้าเมืองนวงไหนเนี่ยคนมาใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินเยอะนะฮะก็มาเพิ่มงบตรงนี้ได้นะฮะงบตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มปริมาณ รถไฟฟ้าไม่ใช่ดิเพิ่มความจุของรถไฟฟ้าให้คนมาขึ้นรถไฟฟ้าเราได้มากขึ้นนะฮะขึ้นได้เยอะขึ้นต่อเที่ยวเที่ยวหนึ่งก็เพิ่มงบประมาณตรงนี้ไปนะฮะ โอเคผมก็ขอปรับ งบประมาณลดลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชนยังไม่ค่อยหันมาใช้ รถไฟฟ้าใต้ดินในเมืองกัน โอเคครับสำหรับการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินในเกม Cities Skylines นะฮะก็ มีข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมถ้าข้อมูลนี้เนี่ย มีประโยชน์สำหรับคนที่เล่นเกมเกมนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ผมนะฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม